นาคเป็นสัตว์เดรัจฉานก็โดยสมัยนั้นแลนาคตัวหนึ่งอ,อึดอัดระอาเกลียดกำเนิดนาคนาคนั้นได้มีความดำริว่าด้วยวิธีอะไรหนอเราจึงจะพ้นจากกำเนิดนาคและกลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์เดียวพลันครั้นแล้วได้ดำริต่อไปว่าสมณะเชื้อสายสกยบุตรเหล่านี้แลเป็นผู้ประพฤติธ,ธรรมประพฤติสงบ ประพฤติพรหมจรรย์กล่าวแต่คำสัตว์มีศีลมีกัลยาณธรรมหากเราจะพึงบวชในสำนักสมณะเชื้อสายศสกยาบุตรด้วยวิธีเช่นนี้เราก็จะผลจากกําเนิดน,นาคและกลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์เดียวพลันครั้นแล้วนาคนั้นจึงแปลงกายเป็นชายหนุ่มแล้วเข้าไปหาภิกษุทั้งหลายขอบรรพชาภิกษุทั้งหลายจึงให้เขาบรรพชาอุปสมบท สมัยต่อมาพระนาคนั้นอาศัยอยู่ในวิหารสุดเขตกับภิกษุรูปหนึ่งครั้นปัจจุดสมัยแห่งราตรีภิกษุรูปนั้นตื่นนอนแล้วออกไปเดินจงกรมอยู่ในที่แจ้งครั้นภิกษุรูปนั้นออกไปแล้วพระนาคนั้นก็วางใจจำวัดวิหารทั้งหลังเต็มไปด้วยงูขนดยื่นออกไปทางหน้าต่างครั้นภิกษุรูปนั้นผลักบ,บานประตูด้วยตั้งใจจกเข้าวิหาร ได้เห็นวิหารทั้งหลังเต็มไปด้วยงูเห็นขนดยื่นออกไปทางหน้าต่างก็ตกใจจึงร้องเอะอะขึ้นภิกษุทั้งหลายพากันวิ่งเข้าไปแล้วได้ถามภิกษุรูปนั้นว่าอาวุโสท่านร้องเอะอะไปทำไมภิกษุรูปนั้นบอกว่าอาวุโสทั้งหลายวิหารนี้ทั้งหลังเต็มไปด้วยงูขนดยื่นออกไปทางหน้าต่าง ขณะนั้นพระนาคนั้นได้ตื่นขึ้นเพราะเสียงนั้นแล้วนั่งอยู่บนอาสนะของตนภิกษุทั้งหลายถามว่าอาวุโสท่านเป็นใครผมเป็นนาคขอรับอาวุโสท่านได้ทำเช่นนี้เพื่อประสงค์อะไรพระนาคนั้นจึงแจ้งเหนือความนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแก่พระผู้มีพระภาค ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเหตุเป็นข่าวมูลนั้นในเพราะเหตุแรกเกิดนั้นแล้วได้ทรงประทานพระพุทธโอวาทนี้แก่นาคนั้นว่าพวกเจ้าเป็นนาคมีความไม่งอกงามในธรรมนัยนี้เป็นธรรมดาไปเถิดเจ้านาคจงไปรักษาอุโบสถในวันที่สิบสี่ที่สิบห้าและที่แปดแห่งปับนั้นแหละด้วยวิธีนี้ จ้าจากผลจากกำเนิดนาคและจับก,กลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์เดียวพลันครนนาคนั้นได้ทราบว่าตนมีความไม่งองามในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมดาก็เสียใจหลังน้ำตาส่งเสียงดังแล้วหลีกไปลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเหตุแห่งความปรากฏตามสภาพของนาคมีสองประการนี้คือ เวลาเสพเมถุนธรรมกับนางหน้าผู้มีชาติเสมอกันหนึ่งเวลาวางใจนอนหลับหนึ่งภิกษุทั้งหลายนี้แลเหตุแห่งความปรากฏตามสภาพของหน้าสองประการภิกษุทั้งหลายอนุปสัมบันคือสัตว์เดรัจฉานภิกษุไม่พึงให้อุปสมบทที่อุปสมบทแล้วต้องให้ศึกเสีย